วุ้นตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไง
ค่ะได้ค่ะ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะค่ะ
อืม
มาอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะ ตรงเปลือกตาแถวแถวเนี้ยมันลอยๆอะค่ะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ยลอยอยู่แถวเนี้ยแล้วเราก็เผลอจับ
ใน ในการมองของเรานะฮะ เคียก็ไม่ออก
เอ๊ะทำไมเราจับไม่
ล้างตาก็ไม่ออก
ไม่ออกค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะ
ไปหาคุณหมอเลยไหมครับ
คุณหมอขยายม่านตา
ครับ
แล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อม
บอกสาเหตุไหมฮะ
ก็การใช้งานของเรากับสวอายุมาก
คือคุณหมอหลายท่านก็บอกนะฮะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี้ก็มาจากการที่อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
คือมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวัน
ค่ะ
มันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องต้องใช้มันทุกวันน่ะ
ค่ะ
ยกเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอน
เล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอะค่ะ
อ๋อใช้คอมพิวเตอร์
แล้วตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไป แล้วก็หลังจากที่ไปหาไปพบคุณหมอแล้วนะคะ
อืม ครับ
อีกสักประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยคุณต้น มีอาการตัวนี้อีก การแสบตามาก ตาแห้ง มันแห้งมากแล้วมันแสบ โอ้โหใจเสียเลยตอนนี้
คือเวลาที่เรากรอกตาไปมามันมัน
ค่ะ อยู่เฉยๆมันก็แสบแล้วคุณต้น มันแห้งมาก
อ๋อ
คุณหมอให้น้ำตาเทียมมาหยอด ช่วงนั้นต้องหยอดทุกเกือบไม่ถึงสิบนาทีต้องหยอดแล้วค่ะ
อืมอืม
ต้องหยอดทีมากเลย แล้วก็ใส่แว่นกันแดด
คือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ำตาเทียม
ใช่ค่ะ
ไม่มียา
ไม่มีค่ะ หลังจากนั้นสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ย
อืม ครับ
อาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมากขึ้น ถึงกับแสงนีออนอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดด เข้าบ้านนะฮะ
ครับ
กลางคืนเจอแสงนีออนต้องสวมแว่นกันแดด แล้วก็ช่วงนั้นแว่นกันแดด แล้วก็มีมีแว่นเนี่ยมันจะปรับ
อ๋อเลนส์ปรับแสง
ปรับแสง ก็
อัตโนมัติเลย
อ่าก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แต่ปัจจุบันเนี้ย
คือมันจะเคืองตาอยู่ตลอด
เคืองตาแสบมากค่ะ
สู้แสงไม่ได้
สู้แสงไม่ได้ ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมพอดี
อืม
กลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชำนาญนะ เราก็วิ่งช้าๆเดานิดนึง
ใช้เดาเหรอ โอ้โหอันตรายเออ
มันก็เสี่ยงๆเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ แต่ก็จะทำไงได้ เราเราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาเทียม
อืม
ใช่ไหมฮะ ถ้านานไปมันก็
มันจะเป็นมากขึ้น
มันจะบอดด้วยซ้ำ ถ้าเราดูแลไม่ดี
ใช่เพราะว่า
ถึงกับว่าใจไม่ดีแล้ว คิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรอ อายุไม่เท่าไหร่เองนะ
คือ <laughs> คือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
เสร็จแล้วก็เผอิญมามาพบเป็นผลงานการวิจัยของแอปโก้อ่ะคุณต้น
ครับ
สองสัปดาห์ เอ๊ะเราลืมหยอดน้ำตาเทียมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืมอืม
มันเหมือนมันชุ่มชื้นนะ
อืมอืม
มันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วแว่นกันแดดก็ทิ้ง
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวัน
ก็ไปเลย
ก็ไปเลย แว่นกันแดดก็ลืม
เออ
เออไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อย
คือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติ
ๆ ปกติ ฮ่า
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว อย่างนั้นนะคะ
เออ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะเผอิญช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหา
ครับ
ต้องตีรถไปกลับระยองกรุงเทพอะฮะ ภายในวันเดียวเลย ประมาณสองทุ่ม
ครับ
ต้น ก็ อยากทดลองตัวเองเหมือนกัน
นี
ว่าหลั่งจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องพิสูจน์ละอ่าอ่า
เพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วงหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งอะ
ครับ
ขับรถเนี่ย เดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
นี่เราจะต้องกลับขับรถกลับระยอง
ครับ
สองทุ่ม
อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลย
ทางไกลด้วยนะ
ทางไกลด้วย
เออ
ก็เอ๊ะถอดแว่นเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่น พอถอดแว่นปุ๊บก็
<laughs> แว่นแว่นสายตาป่ะฮะ
แว่นแว่นสายตา
แว่นสายตานะฮะเออ
<laughs> แว่นสายตาอันเก่าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็อ่ะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้
อืม
รวดเดียวเลยถึงระยอง
โอ้โห
ระยองตะเข็บจันทบุรีด้วยค่ะ
โอ้โหเกือบสามชั่วโมงกว่านะฮะเออ
ค่ะ จริงๆมันต้องสามชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยขับได้ แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่สองทุ่มไปถึงประมาณ ห้าทุ่ม
อืม
ถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสา
ครับ
เราแยกไม่ค่อยออก
อืม
โอ้โห มันมหัศจรรย์นะ
ใสเลยนะ
มันมองรู้ว่าว่าเอ้นี่แสงจากเสาไฟฟ้าอันนี้แสงจากรถยนต์
ปิ๊งเลยนะ
ค่ะไม่
อืม
มันมหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
อืมอืมอืม ได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยของอาจารย์ที่ใช้
ไม่อยากอวดเลยแว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้
เสียตังค์เพิ่มสิ
เสียตังค์เพิ่ม อันนี้ยาวยาวสองร้อย
<laughs> แต่เป็นการเสียตังค์ที่ยิน อืม
อันนี้เหลือร้อยห้าสิบแล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม
โอ
อ่าอ่า
้น่าเออเออ
ไม่อยากอวดเห็นป่ะ <laughs> นี่นี่คือ
คือ สะดวกขึ้น
ค่ะ
สายตาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เออ
เราไม่อยู่ในโลกมืดต้องใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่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 นะฮะก็มันมันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอ้ที่ปรับแสง
เครื่องตา ใช่ค่ะ
นะครับเอาละก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ